สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะจ๊ะ อ่ะมาดูกันนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกันลัคนากันประจำปักหลังของเดือนพฤษภาคมนะคะดูไพ่พลังงานของพวกคุณเลยชาวราศีกันลัคนากันค่ะ ไพ่พลังงานความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ10 เหรียญ10 เหรียญความสัมพันธ์ของคุณในความคิดมันมั่นคงมากตอนนี้คุณมีความสัมพันธ์กับใครก็ตามคุณมั่นคงมากแล้วคุณมองในเรื่องของอนาคตอย่างเดียวเลยนะจ๊ะมองในเรื่องของอนาคตอย่างเดียวเลย ในเรื่องของอนาคตในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นจริงและเป็นไปได้ นะคะอ่ะดูกันต่อคุณเจออะไรกันมาบ้างค่ะชาวราศีกันลัคนากัน หนึ่งไม้เท้าค่ะ หนึ่งไม้เท้าหนึ่งถ้วยแฮะ หนึ่งดาบThe Hermit ค่ะบางท่านคุยชาวราศีกันลัคนากันโอเคค่ะความสัมพันธ์ที่พวกคุณเจอค่ะคุณอยู่ในสภาวะที่คุณไปเจอใครคนหนึ่งมา เริ่มต้นจากความสัมพันธ์ที่ เกี่ยวดองกันในเรื่องของ งาน หรือเรื่องของธุระอะไรบางอย่างมันเป็นความประทับใจมันเป็นสิ่งที่ดีจนทำให้คุณรู้สึก มีความรู้สึกดีๆให้กับเขาจริงๆขึ้นมา แต่ว่าสุดท้ายความสัมพันธ์นี้ก็จะเป็นได้แค่ความสัมพันธ์ที่ไม่มีอะไรผูกมัดกันแปลว่ามีรักซ้อนซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้และตอนนี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณเกิดอยู่ในภาวะ พักเบรกกันไป นะคะด้วยเรื่องที่มีปัญหาส่วนตัวของกันและกัน ตอนนี้คุณกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีกันลัคนากันค่ะ โอ้ The Lover นะบางท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ ถ้าเป็นภาวะรักซ้อนเขารักคุณจริงๆนะคะ The Lover เป็นรักซ้อนที่รักกันเขารักคุณ ตอนนี้เขาไปไหนแล้วเนี่ย เขาไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> ถามใครหมอเขาไปไหนแล้ว สี่ไม้เท้า ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ค่ะแต่บทสรุปมันคือสี่ไม้เท้า เขาไปไหนแล้วสักที่แล้วอ่ะเขาไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เขาไปเขาเลือกทำในสิ่งที่มันสี่ไม้เท้าเป็นเรื่องการจบทุกอย่างได้ดีเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ ไม่ได้ convert รุนแรงไม่ได้จากกันด้วย ความโกรธความเกลียดนะ อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านนะคะแต่เอาเป็นว่าความรู้สึกของเขาก่อนอันนี้ในบางคนบางท่านอันนี้ความรู้สึกของเขาก่อนเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆนะชาวราศีกันลัคนากันคนคนนี้ เขารู้สึกดีกับคุณจริงๆและความสัมพันธ์นี้แต่ความสัมพันธ์นี้เขามองว่า ให้สถานการณ์มันพาไปเรื่อยๆเขาอยากให้สถานการณ์นี้มันพาไปเรื่อยๆเขาอยากให้กาลเวลาเป็นตัวพิสูจน์เขาว่าเขาจะไปกับคุณได้แค่ไหนแล้วก็พิสูจน์คุณด้วยว่าคุณจะไปกับเขาได้แค่ไหน ต่อกันที่แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันลัคนากันเลยจ้ะ10ไม้เท้านะคะ3ถ้วยค่ะ The Fool เด็กถือดาบ5เหรียญคืออะไรอ่ะ10ดาบ โอเคเข้าใจละ ขออีกใบหนึ่งนะจ๊ะ2ถ้วย ความสัมพันธ์นี้ค่ะ จะไม่มีใครพูดความจริงทั้งสิ้นอันนี้กรณีแรกก่อน ถ้าเป็นรักซ้อนซ้อนสี่ ไม่มีใครยอมรับความจริงอะไรทั้งสิ้นเขาจะไม่พูดคุณจะไม่พูด จะหลอกตัวเองแล้วก็คบกันไปเรื่อยๆอันนี้หมอพูดตามตรงนะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะอันนี้กรณีหนึ่งสถานะไม่ชัดเจนความสัมพันธ์สถานะไม่ชัดเจนก็คือว่า จะมีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาป้วนเปี้ยนในความสัมพันธ์นี้เป็นคนอายุมากอายุน้อยกว่าคุณนะเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าคุณเป็นคนอายุน้อยก็มีเกณฑ์ที่คนนั้นจะเป็นคนอายุมากกว่านะ สลับกันทุกอย่างกันนะสลับกัน เข้ามาวุ่นวายทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีการสั่นคลอนแต่คนคนนี้เขายังจะคุยกับคุณต่อยังเลือกคุณยังจะไปต่อกับคุณ นะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์ของคนมีแฟนและคนมีคู่ พวกคุณ จะมีการทะเลาะกันระหองระแหงกันนะคะแต่จะได้กลับมาคืนกันอยู่ดีนะคะเพราะบทสรุปสุดท้ายเป็นไพ่ของสองถ้วยแต่สถานการณ์อีกนิดนึงของทุกความสัมพันธ์ที่แป้งกล่าวมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรักซ้อนสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่ พวกคุณต้องผ่านภาวะของการทำสงครามเย็น ไม่รู้ใจตัวเองเขาไม่รู้ใจตัวเองคุณก็ไม่รู้ใจตัวเอง เขาไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรคุณไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรมันจะเหนื่อยมันจะวนลูปมันจะวนเวียนแต่สุดท้ายสองถ้วยออกมาบอกว่า จะเข้าใจกันได้เฉย สถานการณ์จะนำพาให้พวกคุณเข้าใจกันได้เองเฉยเลยนะคะ โอเคประมาณนี้นะจ๊ะชาวราศีกันย์ การงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ใครที่ทำงานอะไรที่ปกปิดความลับอะไรบางอย่างเอาไว้ระวังจะรั่วไหลและเป็นเหตุที่ทำให้ตัวคุณ เสียเครดิตหรือว่าเหตุเนี้ย มันจะเป็นปัญหามาสู่คุณนะ อ่ะโอเคแต่งานทั่วไปนะคะใครที่หางานอยู่มีเกณฑ์จะได้งานนะจ๊ะชาวราศีกันลัคนากันจะมีงานเพิ่มขึ้นนะคะ ดูต่อที่การเงินค่ะชาวราศีการเงินชาวราศีกัน <coughs> ขออภัยจ้ะการเงินชาวราศีกันลัคนากัน ค่าใช้จ่ายยังเยอะ มีค่าใช้จ่ายให้นอนไม่หลับหรอกค่าใช้จ่ายยังเยอะอยู่ มีค่าใช้จ่ายรออยู่เพียบนะคะคุณเองเป็นคนที่แบกภาระทุกอย่างเก็บไว้ที่ตัวเองทั้งหมดไม่ค่อยให้ใคร เป็นคนมีความรับผิดชอบแบบพูดง่ายๆนะคะแต่มันก็ดีการที่มีความรับผิดชอบนะแต่ว่าบางอย่างบางเรื่องบุตรบริวารในบ้านหรือใครก็ตามคุณต้องแชร์ลิงอะไรให้เขารู้บ้างว่าคุณเจอปัญหาอะไรตอนนี้ต้องช่วยกันไหมต้องทำอะไรบางอย่างว่าประหยัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปคุยกันเอาเองแต่เอาเป็นว่าการเงินของคุณจะมีมาไม่ขาดมือแต่ไม่มีเก็บ มีกินมีใช้มีจ่ายแต่ไม่มีเก็บนะคะ อ่ะประมาณนี้ <coughs> มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพด้วยนะในบางคนบางท่านนะคะ แต่ถ้ามีประกันสุขภาพอยู่แล้วเราไม่ต้องห่วงถูกไหม แต่ก็ดูแลสุขภาพเอาไว้หน่อยนะ คนโสดจ้ะกัน มีคนเข้ามา แต่บางคนแอบแฟนมายังจริงจังไม่ได้ มีจะมีคนเข้ามาหาเราแบบรุนแรงมากเลยอุ้ยฉันชอบเธอฉันต้องการ ฉันชอบนายมากฉันอยากคุยแต่ว่าอะไรอะ มาสุดท้ายมาตอนแรกมาแรงใช่แต่ตอนหลังมาห่างไปเพราะว่ากลับไปคืนดีกับแฟนนะคะ <laughs> ต้องระวัง ทีนี้มาดูกันที่สถานะไม่ชัดเจนบ้างไพ่จะบอกว่าอะไร6ดาบทะเลาะกันกี่ครั้งกลับไปกลับมายังไงก็กลับคืนค่ะฉะนั้นคุณต้องควบคุมอารมณ์กับสถานการณ์ของความสัมพันธ์ให้ดีนะ คนมีคู่8ไม้เท้า คุณจะได้คุยกันมากขึ้นคุณจะได้มีโอกาสได้เปิดใจ ได้คุยกันมากขึ้นในเรื่องที่ค้างคากันมานานจะได้เปิดใจคุยกันค่ะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วคุณกับเขาจะเข้าใจกันมากขึ้นด้วยเห็นไหมบทสรุปเป็น2ถ้วย ทุกความสัมพันธ์บทสรุปเป็น2ถ้วยโอเคประมาณนี้นะคะชาวราศีกันลัคนากันนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครสนใจดวงส่วนตัวนะจ๊ะรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะกดที่ลิงก์ที่มี LINE แอดถ้าแอดไลน์มาไม่เจอนะคะทุกคนโอเคโชคดีนะสวัสดีค่ะ